บางคนมันก็ง่าย ไม่จำเป็นอธิบายมาก
ครับ
ก็คือการกระทำมันมีอยู่แล้ว มันเกิดไม่ใช่มันเกิดอย่างนี้มันเกิดขึ้นกับจิตเนี่ยมันไปรู้ที่จิต มันไม่รู้ที่อื่นไม่ไปรู้กับความจำคือมันรู้ ความจริง คือเราไปประกาศให้หาความจริงไม่ใช่ประกาศหาความจำ
ครับ
โดยมากเราไปประกาศ หรือไปพูดให้มีความจำมากกว่า มันไปปิดความจริงไว้
ครับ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 
ถ้าความจำแล้วมันก็สงสัยถ้าความจริงมันก็หมดสงสัย แต่ว่าต้องทำ คือมันมี คล้ายๆกับโถน้ำเนี่ยนะเราจะเปิดช่องน้ำออกทีเดียว นี่ไม่มีที่ออกใช่ไหม
ครับ
ที่อื่นไม่มีที่ไหลออกแล้ว มันจะเอียงไปตรงนั้นมันก็บอกไม่ออกเพราะมันไม่มีรูนะ
ครับ
และคำสั่งสอนแนะนำของคนคนนี้ให้มันไปตรงนั้น พยายามทำจิตมาให้มันไปตรงนั้น
ครับ
ทำอย่างนี้มันจะไปตรงนั้นอย่างฤาษีไฟฟ้านั่น เราเปิดยังไงทำอย่างนี้มันสว่างขึ้นมา
ครับ
ทำอย่างนี้มันมีความมืด
ครับ
เช่นนี้เป็นต้นมันมีบังคับอยู่นี่เหมือนกันจิตนี้ เวลาเราไปทำอ่ะ น้ำเนี่ยมันปริตเราทั้งเงินมันก็ไม่ไปมันไม่มีทางน้ำมันก็ไม่ไปแล้วเราบอกเราทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้น มาดินตรงนี้มันน้ำมันก็ไหลออกมันออกอย่างนี้เองอันนี้มันก็รู้จากเรื่องของมันการดินทางก็ต้องทำอย่างนี้ มีหลักอันหนึ่งแล้วมันก็ หลักที่สองนั้นมันก็ไม่ยาก
ต้องได้หลักขั้นแรกก่อน
ใช่ รู้จักว่าอย่างคนไทยแล้วเหมือนกันเลยทำอย่างการภาวนาจะทำอย่างไรจะทำให้มันเป็นไปอย่างไร ก่อน อย่างนี้ ต้องรู้เรื่องกันก่อน ป่าเรานั่งสมาธิสงบอย่างนี้จะให้มันเป็นยังไง เมื่อสงบแล้วมันจะเป็นยังไงมันให้มันเป็นไปในรูปไหนอย่างนี้มันก็รู้จัก แต่ความเป็นจริงกับไอ้ความสงบมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็พบความสงบนั่นแหละ เมื่อพบความสงบขึ้นมามันก็แปลก แปลกกับที่ไม่สงบอันนั้นอันนี้มันเห็นแล้ว สิ่งอันนี้ก็เรียกว่ามันไม่ควรจะเป็นไปได้ เป็นไปได้เช่นว่านั่งดับตาเนี่ย มันคิดดูสิ ดับตามีประโยชน์อะไรจะลืมตามันยังไม่เห็นด้วยเดี๋ยวถ้าดับตาจะด้วยเอง
ครับ
นี่ อย่างเราลืมตาเราคิดไปที่ไหน ดับตามันจะเห็นอะไรไอ้ความเป็นจริงยิ่งดับตามันยิ่งไปไกลเลยนะลองนั่งดับดูสิ มันยิ่งไปไกลเลยนะลืมตาเห็นแค่ไหนนะ อันนั้นเรียกว่าหาตาใน
ครับ
หาตาในหาตาข้างในมันเกิดปัญญาหลายๆอย่างอย่างนี้ แบบมันเป็นงี้เรื่องของมันเช่นว่า ถ้าเราทำไป มันเกิดอย่างนี้ขึ้นมา มันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ว่าอันนั้นอย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจ ผ่านไป ถ้ามันเป็นงี้อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจ ผ่านไป ไม่ต้องสนใจ มันจะเกิดอะไรมามันเกิดได้หลายอย่างอะผ่านไม่ต้องผ่านทิ้งมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเช่นว่า ทางถนนสายนี้เนี่ย เส้นแดงๆเนี่ย เดินตรงไปนี้เดินไป ท่านไม่ต้องการอะไรเดินไปตามถนนสายนี้ ถ้าเราไปเจอก้อนหินก็จับมันคว้างออกจากทางซะ
ครับ
ไปเจอท่อนไม้แล้วก็จับมันคว้างออกจากทางซะ คือเราไม่ต้องการนี่แล้วก็เดินทางเราเรื่อย เรื่อยไปถึงจนถึงที่สุดนั้น
ครับ
ไอ้สิ่งที่ความรู้สึกนึกคิดปรัมปราได้หลายอย่างซึ่งมันเป็นเหตุให้เราสงสัยอยู่นี่แล้วก็ อันนี้แล้วก็ตัดมันออกว่าอันนี้ไม่สำคัญอันนี้ไม่สำคัญ อารมณ์
ครับ
มันเกิดหลายอย่าง เช่นว่า เราจะมาวัดหนองประพงนี่เป็นต้น ควรจะมาถึงวัดประพงในทางมันมีหลายสายเหมือนกัน
ครับ
มีก็ช่างมันภาพมันไปเราไม่ต้องการ อารมณ์หลายอย่างเหมือนกันเราจะทำให้มันสงบอารมณ์ที่ไม่สงบมันก็ควรจะมาเกิดกับเราอีกอย่างเราจะมาวัดหนองประพงนี่เป็นต้น ไอ้ทางมาวัดหนองประพงนั่นน่ะมันมีหลายสายที่มันผ่านกันอยู่นะ ถ้าเรารู้จักว่าไอ้ทางผ่านนั้นเราต้องผ่านมันไปไม่ต้องสนใจมันไปเส้นนี้ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ว่าตัดอารมณ์ อารมณ์อย่างเช่นว่านั่งปุ๊บ แม่จิตสงบแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะมันจะรู้อะไรเนาะมันจะเห็นอะไรเนาะอย่างเงี้ยตัดมันออกเลยตรงเนี้ย เกกาทางเราเฉยๆนี่ เช่นนี้เป็นต้นถ้ามันคิดขึ้นมาก็ตัดมันออก มันจะรู้อะไรเนาะมันจะเห็นอะไรเนาะมันจะเป็นยังไงเนาะเนี่ย ถ้าเรานั่งมันชอบจะคิดอย่างนี้ก็ตัดมันออกอันนี้ไม่ใช่ อย่าเพิ่งไปศึกษาอันนี้ไม่ใช่หน้าที่เราจะศึกษา เราศึกษาเราเดินพุ่งของเราไปเรื่อยมีอะไรมันไม่ต้องการทั้งนั้น เสียก่อน เช่นว่าการนั่งสมาธิเนี่ยเมื่อจิตเราวุ่นวายอยู่เป็นปกติจิตของเราเราจะนั่งให้มันสงบอย่างนี้ นั่งให้มันสงบเดี๋ยวนั้นมันก็ยังวุ่นวายอยู่
ครับ
ก็เพราะมันเคยวุ่นวายมาแล้วนั่นคืออารมณ์เก่า เนี่ย ที่เมื่อมันเคยวุ่นวายเสร็จมาแล้วเราบอกว่าถ้ามันคิดก็ตามมันไปดูคิดก็ตามมันไปดูไม่ต้อง อันนี้ขั้นนี้เราไม่ต้องศึกษาอันนี้เพราะว่ายังไม่ถึงขั้นจิตศึกษาอันนี้ เราตัดกระแสมันเรื่อยๆไปมีอารมณ์มันเราก็ทิ้งมันไปนี่เช่นว่าเรานั่งกำหนดลมหายใจเข้าออกอยู่นี่ด้วย นี่คือหน้าที่ของเราที่จะต้องศึกษาในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ลมเข้าเราก็รู้จักลมออกเราก็รู้จักลมเข้ายาวรู้จักสั้นรู้จักหยาบเราก็รู้จักละเอียดรู้จักนี่น่าศึกษาของเราตัวนี้
ครับ
นี่ศึกษาตัวนี้ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปอันนี้อันนั้นยังไม่ศึกษาในเวลานี้ยังไม่ใช่
ไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องพูดยังไม่ใช่หน้าที่ของเรา
ทีนี้มันเกิดได้ยินนี่สมมติได้ยินเสียงวิทยุตะเกียงถึงฟู
ใช่
ว่าบางอย่างสมมติเรากำหนดอย่างนี้นะอาจารย์
ก็ได้ ใช่
ว่า
ใช่
กำหนดเนี่ยทีนี้ก็หูเราก็ได้ยินนี่ฟู อย่างนี้แล้วมันจะทำยังไง
อันนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ยินนะเรารู้มันนะ
ครับ
เราจะคิดว่าไงตรงนั้นนะ
นะ
เราคิดว่ามันเสียงมันมากวนเราไงเนี่ย
ครับรู้สึกว่ามันจะกวนผมลองดูครับผมลองดูครับ
ตรงเก่ง อย่างนี้เราคิดผิด นี่เราคิดผิดก็รำคาญดิ
ครับ
ไอ้ความเป็นจริงก็ ไอ้ธรรมชาติมันจะบอกให้นะถ้ามันเสียงมันพูดไม่รำคาญเหลือเกินนะ แล้วก็หนีไปอยู่ตรงนั้นใช่ ไปอยู่ตรงนั้นพอสงบไปก็เสียงอื่นมีมาอีกไม่ใช่เสียงจริงเสียงคนก็รำคาญ ไปที่นั่นก็รำคาญไปที่นี่ก็รำคาญไปที่นั่นก็รำคาญไปที่มีแต่เสียงทั้งนั้น มันก็เกิดปัญหาขึ้นมาเอ๊ะอันนี้มันเรื่องอะไร เราจะหนีจากเสียงจะหนีไปตรงไหนเนาะ มันจะเกิดขึ้นมาในเวลาที่เราทำเพียรอยู่แหละ ไอ้ที่กำลังที่มันคิดอยู่เช่นนั้นเราก็เข้าใจว่า เสียงนั้นมันมากวนเราถ้าเสียงไม่กวนเราก็จะสบาย เราก็นึกว่าเราคิดถูก เมื่อนึกว่าเราคิดถูกแล้วก็หนีเสียงเรื่อยไป หนีไปที่ไหนมันก็ต้องมีเสียงแม้เสียงของเราในตัวเรามันก็ยังมีอยู่ ทำไปทำไป มันจะเกิดอะไรขึ้นมาอีกอันนี้เราไปกวนเสียงหรือเสียงมากวนเรา เนี่ยมันจะเกิดอย่างนี้
ครับ
มันจะมีปัญหาอย่างนี้ขึ้นมานะ แล้วก็คิดเข้าไปพิจารณาเข้าไปกำหนดเข้าไป ผู้พบความจริงแล้วว่า เราไปกวนเขา ไม่ใช่เขามากวนเรา คิดเช่นนี้แล้วก็แก้ตรงนี้ไม่ไปแก้ตรงนั้นไม่ไปแก้เสียงแล้วแก้ตรงนี้ โอ้เราไปกวนเขานี่เมื่อเราคิดเช่นนี้ไอ้ความรู้สึกอันนี้มันก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนจากที่ว่าเสียงมากวนเราแล้ว ถึงแม้มันได้ยินอยู่ก็ไม่รำคาญเนี่ย แก้ตรงนี้ไม่ใช่แก้ตรงนั้น เสียงนั้นมันเป็นอยู่กันจะไปที่ไหนไม่มีเสียง หรือให้เป็นคนหูหนวกหรือจะปฏิบัติได้หรือเป็นคนตาบอด หรือเป็นคนใบ้ จึงจะปฏิบัติอย่างนี้หรือมาให้เสียงให้รูปมีแต่ในโลกนี่หรือเราจึงจะปฏิบัติกันได้ มันเป็นไปไม่ได้ ให้เรารู้เท่าว่าเสียงนี่คืออะไร ให้เรารู้เรื่องของมันนะ พอเรารู้เรื่องของมันนะโอ้พบตัวจริงแต่ว่าเราไปกวนเขา นี่มันก็มีทางแล้วนี่ ถ้าเรารู้จักว่าเราไปกวนเขาเราคิดผิดไปฮะไม่ใช่เรื่องของเราแล้วก็ปล่อยให้มันดังไปก็ช่างมันมันไม่กวนเนี่ย
ครับ
เสียงก็สักว่าแต่เสียงเท่านั้นจิตก็เป็นจิตเสียงก็เป็นเสียงนะ อารมณ์มันก็เป็นอารมณ์จิตมันก็เป็นจิตแต่มันไปปนกันแล้ว ถ้าเราไม่ได้ฝึกได้ยินเสียงมามันก็ไปปนกันหมดยุ่งกันหมดนี่ มันเรื่องของเราทั้งนั้นไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็ต้องปล่อยเมื่อเห็นจริงมันก็ปล่อยได้ เสียงก็ดังอยู่แต่มันปล่อยของมันได้ นี่มันจะเป็นในทำนองอันนี้ ฉะนั้นอันนี้ปัญญามันจะเกิดทีหลังนี่ จะรู้ นี่แหละขนาดเสียงอย่างเดียวตอนนี้เราปฏิบัติแต่อยากบางคนก็รำคาญหนีเลิกว่าทำไม่ได้ ไอ้ความเป็นจริงนั่นมันไม่เกิดอยู่ตรงนั้นมันเกิดอยู่ที่เรานี่ เราคิดผิด ยังไม่เป็นสัมมา ยังไม่ชอบคิดไม่ชอบคิดผิด เมื่อคิดผิดมันก็เกิดผิดขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย เสียงมันก็ยุ่งเรารูปก็ยุ่งเราอะไรมันยุ่งไปทั้งหมดอ่ะก็เพราะเราไปเกาะมันนี่ ถ้าเรารู้เรื่องของมันปล่อยตามธรรมชาติมันตรงนั้นแล้วก็มีตัวมันไม่ส่วนมันไม่ปนกันแล้วทีนี้ อ๋อเราไปเห็นไหมอันนี้มันก็เป็นได้นะ ถ้าหากว่ามีคนอย่างที่มาศึกษาวันนี้ก็เข้าใจง่าย ถ้าเราไม่ศึกษาอย่างนี้ก็เรียกว่าเราต้องเอาไปนาน ไปเล่นแต่เสียงอยู่นี่ ไม่อยากจะให้มีเสียงเลยคิดว่าเสียงมากวนเราอยู่เรื่อยเรื่อยไปการปฏิบัติของก็เดินช้า ถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ย เมื่อเสียงมันดังอย่างจะทำไง ถ้าเรารู้จักว่า ไม่ใช่ว่าเสียงมันมากวนเรา เรามันไปกวนเขาชัดเจนกันไปแล้วอันนี้มันก็เบาแล้ว รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสทุกอย่างเลยนี่เรารู้อันเดียวมันรู้หมดมันลักษณะอันเดียวกันทั้งนั้น ลักษณะเดียวกันทีนี้คล้ายๆว่า โยมที่ว่า จำไก่ได้ตัวนี้ว่ามันเป็นไก่ มันมีลักษณะอย่างนี้นะ จำตัวเดียวตัวนี้แหละ จะไปหลายจังหวัดก็ไปพบ สัตว์ชนิดนี้มันก็อย่างเดียวกันเป็นไก่มันก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็จำว่านี่ไม่ใช่เป็ดตกไก่ ไม่ใช่เป็ดตกไก่เนี่ยมันแน่เข้าไปอย่างนี้เมื่อเรานั่งไงเมื่อไม่เสียง ว่า ไม่ชอบมากวนเรา ความรู้อันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว เราไปกวนเขาแล้วก็แก้ตรงนี้หมด อันนี้ลักษณะต้องทำไปแล้วปัญญามันก็ค่อยๆเกิดขึ้นทีหลัง ค่อยๆพิจารณาเรื่องมันขัดข้องตรงไหนก็แก้ของมันไปอย่างนั้น หน้าที่ของปฏิบัติหาสมาธิเนี่ยมันก็อย่าไปไม่ต้องพิจารณาอะไรมากเนี่ย ท่านว่าทำจิตให้มันเป็นหนึ่ง ลมเข้าลมออกให้รู้จัก ให้รู้จักรู้จักว่ามันออก ให้ทันมันแต่รู้จักว่ามันเข้า บางทีมันพะวงไปอย่างอื่นได้หยุด กำหนดใหม่ บางทีมันหลงลมซะ เข้าออกเข้าก็ไม่รู้ออกก็ไม่รู้เพราะว่าสติมันมีอยู่นี่ใช่ไหมก็ตั้งสติขึ้นมาอีก กำหนดขึ้นมาใหม่ หันใจเข้าไปหายใจออกเนี่ย เรากำหนดมันออกเป็นอย่างนี้มันเข้าก็เป็นอย่างนี้มันออกเป็นอย่างนี้มันก็เข้าเอาเท่านี้นะไม่ต้องไปเอาอย่างอื่นนะ ว่า เช่นว่าการงานของนั่น ให้ท่านจับกระโถนใบนี้มาใบนี้อีก1 นาทีก็จับมาใบนี้ อีก1 นาทีก็จับมาใบนี้ อีก1 นาทีก็จับหน้าที่ของท่านจะต้องทำเท่านี้ในขอบเขตนี้ก่อนไม่ต้องไปคั่วเอาอื่นมาอีกไม่ต้องไปอย่าไปวุ่นอันนั้นไม่ใช่เรื่องของเรา เห็นไหมจนกว่ามันชำนาญสัก1 นาทีจับมาไว้ตรงนี้ ถึงจะเทียมมาไว้ตรงนี้มีเท่านี้ล่ะ หน้าที่อันนี้จำกัดเท่านี้ให้ทำเท่านี้ อันนั้นก็เหมือนแต่เราทำไปคิดไปเรื่อยๆไปลมหายใจเมื่อเผลอมันมาผ่าน มันระลึกถึงเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาหยุด เนี่ยต้องเอาจับตรงนี้มาวางตรงนี้จับตรงนี้มาวางตรงนี้อันนี้ให้มันได้ซะก่อนนี่เป็นซะก่อน ไอ้เรื่องที่หลังนั่นนะถ้าอันนี้มันสงบแล้วอันนั้นมันจะแจ้งทีหลัง
ครับ
มันเป็นเรื่อง
ทีนี้มันยังไม่สงบสมมติว่าพ่อสมมติว่าเราเกิดทำอย่างที่ หลวงพ่อว่านะครับเสร็จแล้วเรารู้สึกว่ามันแปลกไปคือว่าคล้ายๆกับว่าถ้าเรานอนนะครับ
เนี่ย
เรากำหนดลมหายใจอย่างที่ว่าเนี่ยครับพอเสร็จแล้ว ที่ตัวเรามันเหมือนจะลอย เบาไปอะไรอย่างนี้มันจะเกิดรู้สึกแปลกทำไมเราก็ตกลงมาเหมือนกับอ้าวเรานอนอยู่ที่นี่เอง
ไม่ อันนั้นนักตัดทิ้งแล้วอันนั้นไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ใช่เรื่องให้รู้ว่าจิตเราเป็นยังไงในเวลานั้นเท่านั้นไม่ต้องปล่อยเวลา
ไม่ต้องช่างมันไปไงช่างมัน
ไม่ต้อง ไม่ รู้จิตของเราเท่านั้นชัดเจนมันก็หายแล้ว เราจะไปวิ่งกับมันที่ตรงนั้นมันอารมณ์แต่ว่ามันต้องเป็น เนี่ยนะมันเป็นลักษณะอย่างนี้หลายๆอย่าง หลายอย่างเนี่ยก็เกิดสงสัยที่นี่
ถ้าเกิด
นี่
เอ๊ะนี่มันอะไรนะ
ใช่แน่อย่าไปทวงมันเลย
ครับอะไรเนี่ย
อย่าไปทวงมันเลย มันก็ขนาดถ้าเราทำงานถูกไหมเราทำงานมาหลายปีนะเงินเดือนทำไมไม่ขึ้นเนาะไงทวงมาได้ทุกวันนั่นแหละ เราทวงมาได้ทุกวันนั่นแหละเนี่ยอย่างเนี้ย ที่เนี่ยถ้าเราเข้าใจไอ้ความดีอยู่ที่ทำงานของเรานะ
ครับ
อยู่ที่ทำความดีความชอบอยู่ที่การกระทำของเราแล้วก็ตั้งใจทำของเราเรื่อยไปในลักษณะอันนี้
ครับ
เท่านั้นแหละ ที่นี่มันก็ตั้งใจทำเคารพในการงานของเจ้าของนะเดี๋ยวความดีมันก็เกิดตรงนี้จริงๆถ้าเรามองไปคิดหน่วยเมื่อไรเนาะทำงานหลายปีเงินเดือนไม่ขึ้นไม่ใช่ทุกข์เท่านั้นนะวุ่นวายทั้งนั้นแหละ มันเป็นเช่นนี้เพราะอะไร เหมือนกับบุรุษ ไม้เชื้อเพลิงมันอยู่ในไม้ไผ่ มันมีไฟอยู่ในนั้นธรรมดา ถ้าไม่จะเห็นไฟเราเอาไม้ไผ่สองที่มาสีกันเข้านี่ สีกันเข้าไปแต่ไฟมันมีอยู่นะ
ครับ
แต่เรามาทำไปเรื่อยเลย ไอ้ความขี้เกียจมันเกิดขึ้นมานะ
ครับ
ยังไม่ถึงไฟไม่มีแล้วไฟตรงนี้แล้วตรงนี้มันไปไอ้เพราะว่าไอ้ความร้อนมันไม่สมดุลกันไฟมันก็ไม่เกิด แล้วก็หนีจากไฟไปเนี่ยนี่มันเป็นเช่นนี้เนี่ยปฏิบัติไม่ถึงมัน มันก็เป็นอย่างนี้ถ้าว่าความร้อนมันสมดุลกันก็เกิดไฟขึ้นจริงๆนะไม่ไฟแห้ง
ครับ
แต่ไอ้ความขี้เกียจขึ้นมาหรือความประมาทเกิดขึ้นมาก็ นั้น ไม่มี บางทีก็เสียไฟเป็นควันจะเกิดขึ้นแล้วเป็นควันแล้วแต่ยังไม่มีไฟ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันขี้เกียจเต็มทีแล้วมันเหนื่อยก็เลยปล่อยมันไปเสียอย่างนี้ เป็นต้นไม่ถึงไฟมันก็ไม่มีไฟก็นึกว่าไฟไม่มีในที่นั่นแล้วก็หนีไป เช่นนี้เป็นต้นนี่ลักษณะนี้ต้องอยู่ในลักษณะปฏิบัติธรรมะและอดทน ทำความเพียรติดต่อ อย่าเผลอด้วยจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็ดีเป็นต้นให้มีสติอยู่เสมอเลยทีเดียวถึงแม้มันไม่สงบก็ให้รู้มัน เมื่อเราทำงานแม้อยู่บนโต๊ะเราทำงานอยู่ก็เหมือนกัน เมื่อจิตเวลานี้มันเป็นอย่างนั้นเมื่อจิตอันนี้มันเป็นก็ให้รู้มันไว้ก่อนเถอะ เมื่อรู้มันอันนั้นเป็นของไม่แน่นอนอันนี้เป็นของไม่แน่นอนเรื่อยๆของเราไปเนี่ย ตอนกลางคืนมาเลิกทำงานมาแล้วก็มาทำกรรมฐาน มันก็ง่ายขึ้น ถ้าเราปล่อยกระทั่งวันกระทั่งคืนไม่รู้เรื่องอะไรมันก็ยากลำบาก มันต้องพยายามติดต่อ ตามเรื่องอย่างเงี้ย เราต้องตามเรื่อง ของเราที่ต้องการนั้น พยายามทำการงานอันนั้นให้มันสม่ำเสมอที่เราต้องทำนั้น ให้เคารพในหน้าที่การงานของเรา ฉันทะความพอใจ วิริยะความเพียร จิตตะเอาใจฝักใฝ่ วิมังสะก็ตีตองในเหตุผลที่เราจะต้องทำนั้นอยู่เสมอเรื่อยๆไป อันนี้อาศัยการปฏิบัติอันนี้ต้องใช้ประโยชน์พยายามความเพียรในมีสติ ตรงนี้ มันเป็นอย่างนั้นปฏิบัตินี้มันต้อง มัน คล้ายๆกับว่าไอ้ครั้งแรกนี่มันก็ไม่รู้เรื่องนะพูดง่ายๆนะไม่รู้เรื่องนะ
ครับ
ไม่รู้เรื่องพูดง่ายไม่รู้เรื่องมันจะเอาไงกันเนาะ
ครับ
อันนี้ถ้าหากว่าเราได้อบรมเช่นนี้เราก็มีความรู้ขึ้นขนาดนี้ มีความรู้เพราะการจำที่ได้ยินเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ว่าจิตยังไม่เป็น
ครับ
มีความรู้ขนาดนี้เท่านี้ ที่นี่อธิปัจจตังจะรู้โดยตนเองนั่นเป็นต้นมันรู้ไปแปลกนี้ไปอีก ไม่จะรู้อย่างนี้อันนี้เรียกว่าความจำอันนั้นเรียกว่าความจริง
ครับ
ใช่มันเป็นอย่างนี้ลักษณะของปฏิบัติเนี่ยอย่างนั้นพระปฏิบัติทำไมท่านชอบเข้าไปในป่าท่านชอบไปอยู่ภูเขาท่านชอบไปอยู่ป่าช้าท่านชอบฉัน มื้อเดียวหรือ 2-3 วันท่านฉันทีหนึ่งอะไรไงนี่เป็นต้น ทำไมถึงไปงั้น ก็ท่านหานั่นเอง ทุกอย่างอยู่ป่าช้ามันเป็นอย่างนั้นอยู่ภูเขามันเป็นอย่างนั้นอยู่หลายคนอย่างนี้อยู่คนเดียวเป็นอย่างนี้ มันจะรู้จักหมดทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ ฉะนั้นท่านจึงแสวงหาตรงนั้นแต่หาไม่รู้จักมัน
ครับ
อย่างที่ว่าเสียงมันกวนนั้นแล้วก็หนีเสียงเรื่อยไปนึกว่าเราจะหาความสงบไม่ใช่
ครับ
ทำไมถึงหนีมันไปเพราะว่าเสียงมันกวนอยู่ที่นี่แล้วก็หนีไปเท่านั้นเอง ไม่ต้องมากมายไอ้ความเป็นจริงเราไปกวนเสียง
ครับ
ถ้าเราหนีไปเช่นนั้นไม่ใช่มันจะหนีจากความสงบนะ ไม่ใช่มาหนีจากความวุ่นวายไปหาความวุ่นวายอีกก็เพราะเราไม่รู้มัน ไปนั่งตรงนั้นมีเสียงเกิดใหม่ก็วุ่นวายอีกแล้วนะ
ครับ
หนีจากนั้นไปอีกไม่มีเสียงในความสงบไปตรงนั้นมีเสียงอีกก็วุ่นวายอีกแล้วเนี่ยเพราะเรารู้แต่ความจำไม่รู้ความจริงตามเป็นจริงของมัน ทีนี้เมื่อรู้ตามความเป็นจริงมาแล้วนะเราจะอยู่กับเสียงเสียงก็อยู่กับเรานั่นมันก็มีอะไร
ครับ
มันก็เป็นคนละอย่างอยู่เราจับมันเราคล้ายๆว่าไอ้เนี้ยอย่างวัตถุเนี้ย เราจะยกขึ้นมา มันหนัก
ครับ
มันหนักเรายกขึ้นมารู้สึกหนักแต่เราวางมันก็ไม่หนัก
ครับ
นี่มันหนักเพราะอะไรเนี่ยเพราะเราไปยกมัน มันก็เลยเกิดน้ำหนักขึ้นมา ถ้าหากว่าเราปล่อยลงไปทำไมมันถึงเบาก็เพราะเราไม่ยกมัน
ครับ
เรื่องแค่นี้แหละ พูดง่ายๆนะ เรื่องที่เราไปยกมันคือเรื่องอุปทานว่าเสียงกวนเรานั่นเอง มันก็วุ่นวายแต่เราไปคิดเช่นนั้น ทีนี้อันนี้เรายกมันขึ้นมาหรือไม่ยกมันน้ำหนักมันคล้ายๆกับมันมีกิโลหนึ่งนะ
ครับ
มันมีกิโลเดียวนะ ถึงปล่อยมันไว้อยู่มันก็หนักกิโลเดียวแต่เราไม่หนัก เพราะเราไม่ยกมัน น้ำหนักมันก็ไม่หายไปตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ อันนี้ก็เหมือนกันเช่นนั้นนะถ้าเราไปยกมันทำไมถึงหนักเพราะเราไปยกมันมันก็หนักเพราะอันนี้มีน้ำหนักถ้าเราไม่ยกอันนี้ไม่หนักไม่เราก็ไม่หนัก เสียงนั่นแต่เราปล่อยเช่นนั้นมันก็ไม่กวนเรา เพราะเราไม่ไปยึดมันมันก็อยู่อย่างนั้น อันนี้แต่มันพลิกกลับนะ
ครับ
มันพลิกกลับมันพลิกกลับตรงนี้ คือเรียกว่า
นะกว่าจะแยกออกมาได้ ตรงนี้
นี่แหละ เรียนนะนี่เรียกว่าเรียนต้องเรียน ฉะนั้นพระจะต้องไปอยู่ป่าท่านจะต้องมักน้อยท่านจะต้องสันโดษท่านจะต้องทรมาน อะไรที่จะเป็นเหตุให้เราอดทนได้ท่านไปทำมันนั่นแหละ ท่านไปทำมันนั้น มันทุกข์เราก็ไปทำมันทุกข์ถ้าทุกข์ขึ้นมาแล้วมัน ถ้าทุกข์ขึ้นมามันเกิดความคิด
ครับ
ถ้าไม่ทุกข์มันไม่เกิดความคิดมันสุขมันสบาย ไอ้ความสุขความสบายนี่นะพาเราติดกิเลสมากกว่าที่มันทุกข์ เพราะทุกข์แล้วมันหาทางสุขไม่ต้องหาหรอกมันสบายหลับสบายสนิท
ครับ
เช่นนี้ อย่างอารมณ์เช่นนี้เป็นต้น อารมณ์นี้ก็เรียกว่าเป็นอิทธารมณ์ อารมณ์ที่ปรารถนาอย่างหนึ่งอนิถารมณ์อารมณ์ที่ไม่ปรารถนา อารมณ์ที่ปรารถนาคือเราชอบอารมณ์นั้น อารมณ์ที่ไม่ปรารถนาเนี่ยเรียกว่าเราไม่ชอบมัน อารมณ์นี้มันก็มีอยู่นั่นแหละ แต่เมื่อความเป็นจริงแล้วอารมณ์นั้นมันก็เสมอกัน มันมีน้ำหนักเพราะเราไปชอบมันเท่านั้นหรือไม่ชอบมันเท่านั้น ก็เพราะเราไปเกี่ยวข้องกับมัน ถ้าเราไปชอบมันแล้วก็อารมณ์นั้นมันดี ถ้าเราไม่ชอบมันก็ว่าอารมณ์นั้นไม่ดี ก็เพราะเราไปเกี่ยวข้องกับมันนั่นเองไม่ใช่อื่นหรอก ถ้ามันอยู่